ทองคำขาวคืออะไร ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าบนโลกนี้มีโลหะชนิดหนึ่งที่หายาก แข็งแรง และมีค่ามากกว่าทองคำแต่กลับไม่เคยมีใครพูดถึงมันเลย โลหะชนิดนี้ถูกเรียกว่าทองคำขาว หลายคนอาจเคยเห็นผ่านตาตามร้านเครื่องประดับ หรือตามข่าวเศรษฐกิจบ้าง แต่ไม่เคยรู้จริงๆว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงมีคุณค่ามหาศาล และเพราะเหตุใดโลกใบนี้ถึงเหมือนตั้งใจให้มันถูกกลบเสียง ไม่ให้ดังขึ้นมาเทียบเคียงกับทองคำที่เราคุ้นเคย ทำไมทองคำถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย แต่ทองคำขาวกลับไม่ถูกยกย่องในระดับเดียวกัน ทั้งที่ความจริงแล้วมันหายากกว่า แข็งแรงกว่า และบางช่วงเวลายังมีมูลค่าสูงกว่าทองคำด้วยซ้ำ โลหะสีเงินแวววาว แข็งจนช่างทองยังบ่นเวลาต้องขึ้นรูป ทนทานต่อการขีดข่วนและการสึกกร่อน แถมยังไม่หมองง่ายๆ มันคือสิ่งที่ทำให้ทองคำขาวกลายเป็นของล้ำค่าที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของทองคำเหลือง ในขณะที่ทองคำได้รับการโปรโมทว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยของโลก มรดกแห่งความมั่งคั่ง ทองคำขาวกลับถูกพูดถึงเพียงเล็กน้อย ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันถูกใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ในอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือแม้กระทั่งในเทคโนโลยีสุดล้ำที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำขาวถูกค้นพบตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ถูกเมินเฉยเพราะมันแข็งเกินกว่าจะนำมาทำเครื่องมือได้ง่าย ๆ จนกว่ามนุษย์จะมีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะจัดการมันได้ ความแข็งแกร่งของมันคือจุดแข็งที่กลายเป็นจุดอ่อน เพราะทำให้มันไม่ถูกใช้แพร่หลายเหมือนทองคำ ของหายากที่มีคุณค่ามาก แต่กลับไม่ถูกยกให้เป็นพระเอก เหมือนถูกกดไว้ให้อยู่เบื้องหลังตลอดเวลา เหมือนโลกนี้เลือกที่จะโปรโมททองคำแต่ซ่อนทองคำขาวเอาไว้ ทองคำขาวก็คือ Platinum มันเป็นโลหะในตระกูลเดียวกับพาเลเดียม โรเดียม อิริเดียม โลหะทั้งหมดนี้เป็นที่ต้องการสูงในอุตสาหกรรม โดยเฉพาะการผลิตรถยนต์ เพราะมันคือหัวใจของ Catalytic Converter อุปกรณ์ที่ช่วยกรองไอเสีย และลดมลพิษ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ของที่ช่วยทำให้รถทั้งโลกสะอาดขึ้น ของที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ แต่ทำไมคนทั่วไปกลับไม่รู้จักมันดีพอ ตลาดของทองคำขาวเล็กกว่าทองคำมาก นักลงทุนรายใหญ่บางกลุ่มจึงเลือกที่จะไม่โปรโมทให้คนหันมาลงทุน เพราะการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยของตลาดนี้อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ได้ในชั่วข้ามคืน มันจึงถูกเก็บไว้เป็นเกมลับของคนบางกลุ่ม คุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับว่า มีบางช่วงเวลาที่ราคาทองคำขาวทะยานสูงกว่าทองคำเหลือง แต่ก็ถูกกดลงมาอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอธิบายชัดเจนว่าทำไม เหตุการณ์แบบนี้สร้างคำถามว่าใครคือผู้กำหนดเกม ใครที่อยากให้ทองคำขาวไม่ดังเกินไป ถ้าโลกทั้งใบหันมาให้ค่ากับทองคำขาวในระดับเดียวกับทองคำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ อุตสาหกรรมหลายประเภทอาจเจอวิกฤต เพราะต้นทุนจะพุ่งสูงขึ้นทันที นั่นหมายความว่ามีคนบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการทำให้ทองคำขาวเงียบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแม้แต่ในวงการเครื่องประดับเอง ทองคำขาวก็ถูกทำให้เป็นเหมือนแฟชั่นเฉพาะกลุ่ม ถูกโฆษณาในภาพลักษณ์ที่หรูหรา เฉพาะทาง ไม่ได้เจาะตลาดมวลชนเหมือนทองคำเหลือง เหตุผลเพราะมันยากต่อการขึ้นรูปและต้นทุนสูงกว่ามาก แต่กลับไม่มีใครเล่าให้เราฟังว่าความจริงแล้ว มันมีค่ามากกว่าที่เห็น เรากำลังถูกบงการให้มองทองคำเหลืองเป็นพระเอกแต่เพียงผู้เดียวใช่ไหม ทั้งที่เบื้องหลังยังมีโลหะอีกชนิดที่ทรงพลังยิ่งกว่า เรื่องราวของทองคำขาวไม่ได้จบแค่เครื่องประดับ ไม่ได้จบที่ราคาซื้อขาย แต่มันยัง
ทองคำขาวกับอนาคตพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีลับที่ซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า โลกกำลังเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ด้านพลังงานและเทคโนโลยี และทองคำขาวคือหนึ่งในตัวละครลับที่อาจมีบทบาทชี้ชะตาอนาคตของมนุษยชาติ ในวันนี้พลังงานฟอสซิลกำลังถูกตั้งคำถามว่า มันยังสามารถตอบโจทย์ได้อีกนานแค่ไหน โลกกำลังผลักดันไปสู่พลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานไฮโดรเจน แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังนวัตกรรมเหล่านี้ ทองคำขาวคือกุญแจสำคัญที่ซ่อนอยู่ การเปลี่ยนผ่านพลังงานไม่ใช่เรื่องง่าย โลหะหายากหลายชนิดถูกดึงมาใช้ และทองคำขาวคือหนึ่งในนั้น โดยเฉพาะในการผลิตเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน มันทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทำให้พลังงานถูกแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ หากไม่มีทองคำขาว รถยนต์ไฮโดรเจนคงไม่สามารถก้าวออกมาจากห้องทดลองได้เลย ในขณะที่โลกกำลังพูดถึงพลังงานสะอาด อุตสาหกรรมใหญ่กลับเงียบเรื่องความจำเป็นของทองคำขาว เหตุผลก็เพราะถ้าทุกคนรู้ว่าความต้องการจะพุ่งสูงขึ้นอย่างไร ราคาของมันจะพุ่งทะยานทันที และนี่คือสิ่งที่ผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดไม่อยากให้เกิดขึ้น ทองคำขาวยังถูกใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์ และแม้แต่เทคโนโลยีอวกาศ เซ็นเซอร์ เครื่องมือผ่าตัด หรืออุปกรณ์ทางไฟฟ้าที่ต้องการความแม่นยำสูง ต่างก็พึ่งพามันทั้งนั้น แต่น้อยคนนักที่จะรู้ความจริงเหล่านี้ โลกกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิง ถ้าวันหนึ่งความต้องการทองคำขาวเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า จะเกิดอะไรขึ้นกับราคา และใครจะได้ประโยชน์มหาศาลจากเกมนี้ ในขณะที่ทองคำขาวถูกคาดหวังว่าจะเป็นหัวใจของอนาคต ก็มีคู่แข่งอย่างแพลเลเดียม และวัสดุสังเคราะห์ที่พยายามเข้ามาแทนที่ แต่คุณสมบัติของมันกลับยังไม่สามารถทัดเทียมได้จริงๆ ทองคำขาวจึงยังคงถูกวางไว้เป็นไพ่ลับที่รอวันถูกเปิด
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแม้แต่ในวงการวิจัยขั้นสูง นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังบอกว่า หากไม่มีทองคำขาว การพัฒนาพลังงานไฮโดรเจนในระดับเชิงพาณิชย์อาจล้มเหลวทันที นี่ไม่ใช่แค่โลหะธรรมดา แต่มันคือหัวใจของอนาคตที่โลกไม่กล้าพูดถึง ถ้าวันหนึ่งความต้องการพุ่งสูงขึ้นจริง ๆ ใครจะเป็นคนควบคุมแหล่งผลิต ใครจะกำหนดราคา และใครจะเป็นผู้ชนะในเกมพลังงานโลกครั้งนี้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือเกมการเมืองระหว่างประเทศ ระหว่างผู้ผลิตในแอฟริกาใต้ รัสเซีย และมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก หากทองคำขาวถูกยกระดับขึ้นมาเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ อำนาจโลกอาจเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เราควรเตรียมตัวอย่างไร ในเมื่อสิ่งที่เราถูกสอนให้รู้จักคือทองคำ แต่สิ่งที่โลกอนาคตกำลังต้องการอาจเป็นทองคำขาว เพราะสิ่งที่เราไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยถูกพูดถึง กลับมีอิทธิพลต่ออนาคตของมนุษยชาติ มากกว่าสิ่งที่เราคุ้นเคย ว่าทองคำขาวเหมาะสำหรับการลงทุนหรือไม่ ใครควรเสี่ยง ใครควรหลีกเลี่ยง และมันคือโอกาสทอง หรือกับดักเงียบที่รอจะปิดตัวผู้ที่ไม่รู้เท่าทัน คุณผู้ฟังห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่อาจเป็นบทสรุปที่จะทำให้คุณตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางการลงทุนของตัวเอง ทองคำขาว ลงทุนได้จริง หรือเป็นกับดักเงียบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำถามที่ทุกคนอยากได้คำตอบมากที่สุด ไม่ใช่ว่าทองคำขาวคืออะไร ไม่ใช่ว่ามันถูกใช้ที่ไหน แต่คือคำถามว่า ควรลงทุนในทองคำขาวหรือไม่ เพราะทองถูกสร้างภาพให้เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยของโลก การเก็บทองคือการเก็บความมั่นคง แต่ทองคำขาวกลับถูกมองว่ามีความเสี่ยง ราคาผันผวนและไม่เหมาะกับการถือระยะยาว แล้วความจริงเป็นอย่างไร ในด้านหนึ่ง ทองคำขาวคือโลหะหายากที่มีความต้องการสูงจากอุตสาหกรรมรถยนต์ พลังงานสะอาด และเทคโนโลยีอนาคต แต่ในอีกด้าน หนึ่ง ตลาดมันเล็กมาก การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้น หรือตกลงแรง นักลงทุนรายย่อยอาจเจ็บหนักได้หากไม่เข้าใจเกม คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในช่วงบางปี ราคาทองคำขาวเคยสูงกว่าทองคำเหลืองเกือบสองเท่า แต่ไม่กี่ปีถัดมา ราคากลับตกลงจนต่ำกว่าอย่างเหลือเชื่อ นี่คือหลักฐานชัดเจนว่า มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่ใครก็ถือได้แบบสบายใจ มันเต็มไปด้วยความผันผวนและความเสี่ยง ทองคำขาวไม่ใช่สินทรัพย์สำหรับทุกคน มันไม่เหมาะสำหรับคนที่มองหาความมั่นคง แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโอกาส คนที่ยอมเสี่ยงเพื่อผลตอบแทนมหาศาล เพราะถ้าวันหนึ่ง ความต้องการพุ่งขึ้นจากการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานไฮโดรเจน ราคาทองคำขาวอาจทะยานขึ้นสูงกว่าที่เราจินตนาการได้ สมมุติว่าโลกทั้งใบหันมาใช้รถยนต์พลังงานไฮโดรเจน ความต้องการทองคำขาวจะเพิ่มขึ้นกี่เท่า และใครจะเป็นผู้ครอบครองสินทรัพย์นี้ในช่วงเวลานั้น คนที่เห็นโอกาสตั้งแต่วันนี้ หรือคนที่มารู้ทีหลังเมื่อทุกอย่างสายไปแล้ว หลายคนอาจคิดว่าการลงทุนในทองคำขาวคือการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้น แต่ในมุมของนักลงทุนบางกลุ่ม มันคือประกันอนาคต หากโลกก้าวเข้าสู่พลังงานสะอาดจริง ๆ พวกเขาก็จะได้เปรียบมหาศาลจากสิ่งที่ถืออยู่ในมือ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แม้แต่ในตลาดโลกยังไม่มีเครื่องมือการลงทุนทองคำขาวที่สะดวกเท่าทองคำ ไม่มีทองคำขาวแท่งที่เป็นมาตรฐานในระดับสากลให้ซื้อขายง่ายๆ ส่วนใหญ่เป็นสัญญาล่วงหน้าหรือกองทุนที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งนั่นเองคือกำแพงที่ทำให้คนทั่วไปไม่กล้าเข้ามา แต่มันก็ทำให้ใครก็ตามที่กล้า เสมือนถือกุญแจลับที่คนอื่นไม่กล้าจับต้อง แล้วเราควรลงทุนไหม คำตอบของผมคือ มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณผู้ฟัง หากคุณมองหาความมั่นคง การถือทองอาจตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าคุณคือคนที่มองหาโอกาสเงียบ การถือทองคำขาวแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจเป็นตัวพลิกเกมในอนาคต ทองคำขาวไม่ใช่พระเอกที่ถูกโปรโมท แต่มันอาจเป็นตัวละครลับที่สามารถเปลี่ยนเรื่องราวของพลังงานได้ในวันหนึ่ง และผู้ที่มองเห็นตั้งแต่วันนี้จะได้เปรียบมหาศาล คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การถามว่าควรลงทุนหรือไม่ แต่คือการรู้เท่าทัน การเข้าใจว่ามันมีคุณค่าอย่างไร และการตัดสินใจอย่างมีสติ ไม่ใช่ตามกระแส เราได้รู้แล้วว่ามันคืออะไร ทำไมราคาผันผวน ทำไมถูกทำให้เงียบ มันจะมีบทบาทอย่างไรในอนาคต และสุดท้ายเราจะเลือกมองมันเป็นโอกาส หรือปล่อยให้มันเป็นเพียงเงาที่ซ่อนอยู่ใต้แสงของทองคำ คุณผู้ฟัง ตอนนี้คำตอบอยู่ในมือของคุณแล้ว ทำไมทองคำขาวถูกทำให้เงียบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทองคำขาว แม้จะมีคุณค่ามหาศาล แต่กลับแทบไม่ถูกพูดถึงในสังคมวงกว้าง ทั้งที่มันหายากกว่า มีความทนทานมากกว่า และในบางช่วงเวลาก็เคยมีราคาสูงกว่าทองคำเหลืองเสียอีก คำถามคือ ใครกันแน่ที่เลือกทำให้มันเงียบ ตั้งแต่สมัยโบราณ ทองคำถูกผูกโยงเข้ากับความมั่งคั่ง ความรุ่งเรืองและอำนาจ จักรวรรดิใดที่สะสมทองคำได้มากก็ถูกมองว่าแข็งแกร่งและมั่นคง แต่ทองคำขาวกลับไม่ถูกสร้างภาพจำแบบนั้น ทั้งที่คุณค่าทางวัตถุไม่ได้น้อยไปกว่าเลย คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ เวลาเปิดทีวีหรือดูโฆษณา เรามักเห็นคำพูดอย่าง ทองคือสินทรัพย์ปลอดภัย หรือทองคือสมบัติแห่งชาติ แต่ไม่เคยมีใครออกมาพูดว่า ทองคำขาวคืออนาคต ทั้งที่ความจริงแล้วหลายอุตสาหกรรมกำลังพึ่งพามันมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่ถูกโปรโมทไม่ใช่สิ่งที่มีค่ามากที่สุดเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่มีตลาดใหญ่ มีสภาพคล่องสูง และสร้างกำไรให้กับผู้เล่นรายใหญ่ได้มากที่สุด ทองคำจึงถูกยกให้เป็นพระเอก ส่วนทองคำขาวถูกเก็บไว้เป็นตัวประกอบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแม้แต่ในวงการเครื่องประดับเอง ทองคำขาวก็ถูกทำให้เป็นของเฉพาะกลุ่ม ภาพลักษณ์ถูกบรรจงสร้างให้หรูหรา แพง และมีไว้สำหรับคนที่อยากแตกต่าง ไม่ใช่ของที่เข้าถึงได้ง่ายเหมือนทองคำเหลือง ทั้งที่คุณสมบัติจริง ๆ ของมันคือความทนทาน และความคงทนตลอดกาล ทองคำมีสมาคมและกองทุนระดับโลกคอยสนับสนุน โปรโมท จัดทำโฆษณาและแคมเปญทำให้คนทั่วโลกเชื่อว่าทองคำคือมาตรฐานการลงทุน แต่ทองคำขาวไม่มีเครือข่ายการตลาดขนาดใหญ่เช่นนั้น จึงถูกมองข้ามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะที่ทองคำถูกสร้างภาพให้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ทองคำขาวกลับถูกใช้จริงในอุตสาหกรรมที่เปลี่ยนโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า รถพลังงานไฮโดรเจน หรือแม้แต่เทคโนโลยีด้านการแพทย์ แต่ผู้คนทั่วไปกลับไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังนวัตกรรมเหล่านี้ มีทองคำขาวซ่อนอยู่ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าโลกทั้งใบหันมาให้ค่ากับทองคำขาวในระดับเดียวกับทองคำผลลัพธ์คือราคาจะพุ่งสูงขึ้นทันที อุตสาหกรรมยานยนต์อาจต้องเจอต้นทุนมหาศาล และการลงทุนในพลังงานสะอาดอาจสะดุดลง นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมทองคำขาวถึงถูกทำให้เงียบ ตลาดทองคำขาวมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับทองคำ เวลาเกิดการซื้อขายเพียงนิดเดียว ก็ทำให้ราคาผันผวนแรง คนที่ไม่เข้าใจจึงอาจมองว่ามันเสี่ยงเกินไปสำหรับการลงทุน และนี่เองยิ่งทำให้ผู้คนห่างไกลมันมากขึ้น คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังความเงียบนี้ มีคนบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์ หากทองคำขาวไม่ดังเกินไป ราคาก็จะไม่ทะยานสูงจนกระทบอุตสาหกรรมใหญ่ พวกเขาจึงมีเหตุผลที่จะไม่อยากให้คนทั่วไปพูดถึงมันมากนัก สิ่งที่เรารู้และเห็นอาจมิได้สะท้อนความจริงทั้งหมด โลกนี้เลือกจะยกทองคำขึ้นเป็นสัญลักษณ์ แต่เลือกที่จะปิดทองคำขาวไว้ในความเงียบ แล้วคุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไงครับ นี่คือเรื่องบังเอิญหรือคือการจัดฉากเพื่อควบคุมตลาดโลก เราจะก้าวลึกไปอีกขั้นสำรวจว่าทองคำขาวจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในอนาคตพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีใหม่ๆ โลกกำลังจะเดินไปทางไหน และทองคำขาวจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาหรือจริง หรือยังคงถูกกดไว้เหมือนเดิม คุณผู้ฟังอย่าพลาดเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้คือจุดเปลี่ยน
เบื้องหลังราคาทองคำขาว ทำไมมันผันผวน และใครคือผู้เล่นตัวจริง
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ราคาทองคำขาวนั้นไม่เคยนิ่งเลย มันผันผวนขึ้นลงแรงกว่าทองคำหลายเท่า ทั้งที่เป็นโลหะหายากกว่า และจำเป็นต่อหลายอุตสาหกรรมทั่วโลก หลายคนจึงเริ่มตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วใครคือคนที่ควบคุมเกมนี้อยู่ ทองคำขาวหรือ Platinum นั้น ถูกขุดได้ยากมาก แหล่งสำคัญส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกาใต้ รัสเซีย และบางส่วนในอเมริกาใต้ ซึ่งหมายความว่า อุปทานของมันไม่ได้กระจายกว้างเหมือนทองคำ ผลคือ เพียงการหยุดชะงักเล็กน้อยในประเทศผู้ผลิต ก็ทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้นแบบรวดเร็ว คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ เวลาทองคำมีความผันผวน เรามักจะเห็นข่าวทันที แต่พอเป็นทองคำขาว กลับเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ในความเป็นจริง การแกว่งตัวของราคามันแรงกว่ามาก อุตสาหกรรมใหญ่โดยเฉพาะยานยนต์ ต้องพึ่งพาทองคำขาวอย่างมหาศาล เพื่อใช้ทำ catalytic converter หากราคาพุ่งขึ้น ต้นทุนการผลิตรถยนต์ทั่วโลกก็จะกระโดดตามไปด้วย แล้วคำถามคือ ใครอยากให้ราคามันนิ่ง ใครอยากควบคุมให้ตลาดไม่ปั่นป่วน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในหลายช่วงเวลา ราคาทองคำขาวเคยขึ้นสูงกว่าทองคำเหลือง แต่สิ่งที่ตามมาคือการกดราคาอย่างรวดเร็วและแรง จนทำให้นักลงทุนรายย่อยขาดทุนกันยกใหญ่ มีข้อสงสัยว่าเป็นเพราะกลุ่มทุนใหญ่ต้องการรักษาสมดุลของตลาด ไม่ให้ทองคำขาวแซงหน้าทองคำในฐานะสินทรัพย์หลัก เพราะถ้าใครสามารถควบคุมราคาทองคำขาวได้ เขาก็มีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ พลังงานสะอาด และแม้แต่เทคโนโลยีขั้นสูงอีกหลายแขนง คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาข่าวพูดถึงโลหะมีค่า มักจะพูดถึงทองคำ เงิน และบางครั้งก็พูดถึงพาเลเดียม แต่ทองคำขาวกลับถูกลดบทบาทลง ทั้งที่มันมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย คำถามคือ นี่เป็นเพียงความบังเอิญ หรือมีใครอยากให้ผู้คนทั่วไปไม่สนใจมัน เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันครับ ราคาทองคำขาวยังถูกกดดันจากคู่แข่งอย่างพาเลเดียม ที่ถูกนำมาใช้แทนในหลายอุตสาหกรรม เพราะมีราคาที่ถูกกว่าในบางช่วงเวลา ผลก็คือ มูลค่าของทองคำขาวถูกดึงลงเหมือนมีแรงถ่วง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว คุณสมบัติของมันเหนือชั้นกว่าในหลาย ๆ ด้าน ปริมาณทองคำขาวที่ถูกขุดขึ้นมาทั่วโลกต่อปีนั้น มีน้อยกว่าทองคำหลายเท่า ถ้ามองในเชิงความอยากหา ทองคำขาวควรจะเป็นพระเอก แต่กลับถูกทำให้เงียบ เพราะตลาดเล็กและการลงทุนไม่ถูกโปรโมท เมื่อคนไม่รู้จักก็ไม่มีใครแห่เข้ามาลงทุน ผลลัพธ์ก็คือ ตลาดถูกควบคุมโดยผู้เล่นไม่กี่ราย ในขณะที่นักลงทุนรายย่อย อาจคิดว่าทองคำขาวเป็นแค่โลหะสำหรับทำแหวนหรือสับสร้อย แต่เบื้องหลังจริง ๆ แล้ว มันคือกุญแจสำคัญที่อุตสาหกรรมยานยนต์ และพลังงานสะอาดต้องใช้ ถ้าวันหนึ่งอุปทานหยุดชะงัก ราคาสามารถพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวได้ทันที และคนที่ถือครองอยู่ในเวลานั้น ก็จะได้กำไรมหาศาล คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีข้อมูลเหล่านี้ก่อนหน้านี้ ถ้าเรารู้ว่าเบื้องหลังมันถูกกด ถูกดึง ถูกควบคุม เราจะมองการลงทุนทองคำขาวในมุมเดิมอีกหรือเปล่า อย่ามองว่าทองคำขาวเป็นแค่ทางเลือกเสริม เพราะความจริงมันคือสินทรัพย์ลับที่ใครบางคนไม่อยากให้ดัง ไม่อยากให้คุณรู้เยอะกว่านี้ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเก็บไปคิด ราคาที่ผันผวนไม่ได้แปลว่ามันไม่มีค่า ตรงกันข้าม มันอาจหมายถึงว่ามีคนกำลังเล่นเกมอยู่เบื้องหลัง เกมที่ใหญ่จนเราไม่เคยถูกเล่าให้ฟัง